สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังแรงใจนางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางเก่าค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา เป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้อง นี่ที่เห็น มื้อนี้เจ๊ตากับดารามาดามมาพร้อมกันเด้อค่ะ ดาราคนสวยรวยน้ำใจ เข้าไปทั้งสองสาวเด้อค่ะนี่ ของเจ๊ตาพารวย ของวันที่ 8 ที่ผ่านมา ดารามาดาม เข้าทั้งสองสาว ยาวทั้งสองสาวเลยพี่น้อง เอฟซีเป็นจังใด ผู้ใดได้ไผหมานก็ดีใจนำเด้อค่ะ เบิ่งประวัติของมาดามคำนวณก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งประวัติของมาดามคำนวณก่อน บ่หลุด บ่หลุดค่ะ หลุดไปวันที่ 4 เนาะ ให้เบิ่งสองงวดพอ แล้วก็มาเบิ่งของเจ๊ตาพารวย เบิ่งสองงวดพอพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หลุดไปราคาหลุด มาดาม เอิ้นเจ๊ตา อ้าว ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะเนาะ พอหอมปากหอมคอ เบิ่งหน่อยๆ จั่งบ่เสียเวลา มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเจ๊ตาพารวย เป็นจั่งใดแน่นอ เอฟซี ได้นำเจ๊ตาบ่ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่ค่ะ ของวันที่ 8 ลาวพัฒนา ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เนาะ ของเมื่อวานวันที่ 8 เจ๊ตาพารวยเข้าไปค่ะ ลาวออกบนสามตัว 503 ล่าง 95 ค่ะ ของเจ๊ตาเข้า 59 เนาะ เข้าตัวกลับ แล้วก็บ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะ ก็ยังถือว่าเข้าอยู่เนาะพี่น้อง ดีใจแน่จักหน่อยอยู่ เลขเข้า เลขบ่หลุดเนาะ บ่มีแนวสิเว้าแหม คันเลขอันหลุดหลายก็ได้เนาะ หลุดดูเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังดีนะว่าเอฟซีให้กำลังแรงใจเจ๊ตาดีเนาะ ตามกันต่อไปต่อเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาไปลุ้นใหม่วันที่ 11 เนาะค่ะ วันที่ 11 เจ๊ตาลงให้ก่อนสองมื้อเนาะค่ะ สองมื้อ วันที่ 11 เป็นวันจันทร์เนาะ ลาวพัฒนาค่ะ เจ๊ตาพารวยวิ่งรูด 4 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง 41 42 25 26 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 44 22 สามตัวสองหางค่ะ 425 426 242 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวยเนาะ ไปต่อสายวิ่งสายรูดค่ะพี่น้อง แต่เจ๊ตาเด่น 4 ค่ะ วงกลม 4 ตัวเดียว รอง 2 เน้นที่ 42 26 สามตัวเน้นหางเดียว 426 ค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ชอบกะจัด เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะ ต่อไปก็จะเป็นของมาดามคำนวณค่ะ ดาราคนสวยรวยน้ำใจ ดาราของเพิ่นก็เข้าไปเนาะพี่น้อง เข้า 03 30 เนาะ นี่ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้ว ดารามาดาม ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่น เข้าไป 30 ลาวออกบน 03 เนาะค่ะ เป็นจั่งใด โชคดีก็ดีใจนำเด้อค่ะ เอฟซีของมาดามคำนวณ เจ๊ตาดีใจนำเด้อค่ะ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ ผู้ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ กราบขอบคุณมาดามคำนวณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ ให้วางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาไปเบิ่งแนวทางใหม่ วันที่ 11 เป็นวันจันทร์ค่ะ แนวทางใหม่ไปกับดารามาดาม จับตามองแล้วก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอ ไปต่อกับมาดามคนสวย คนสวยรวยน้ำใจ จับมือกันมาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ดารามาดามกับเจ๊ตาพารวยเนาะ เป็นเพื่อนรักกันเนาะค่ะ เพื่อนรักกันค่ะ เป็นเพื่อนรักกัน มานำกัน เลขเข้านำกันเด้พี่น้อง เลขเข้านำกัน เลยชวนกันมา <laughs> เลยชวนกันมา มาหาเอฟซีจักหน่อยพร้อมกันนะ เข้ามาพร้อมกัน หาเอฟซีผู้น่าฮักเนาะค่ะ เอฟซีที่น่ารัก แล้วก็พี่น้องป้องปายทุกคนที่ให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ เอา เฮามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง วิ่งรูดของมาดามคำนวณ ไปต่อเนาะ 1 กับ 2 ค่ะ 1 กับ 2 สองตัวสี่หางค่ะ 17 27 18 28 เบิ้ล 11 22 สามตัวสองหาง 127 128 112 ค่ะ รอง 1 เด่น 2 เด่น 2 รอง 1 เนาะ เด่น 2 รอง 1 เน้นสองหางค่ะ สองตัว 27 28 สามตัวก็สองหาง 127 128 ค่ะ วันที่ 11 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะ ไผจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ มาดามคนสวยรวยน้ำใจ เอา ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป อ.น้อยนำโชคค่ะ อ.น้อยนำโชค เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง เซียนใหม่เนาะ เพิ่นเข้ามาสองสามงวดค่ะ ที่เพิ่นเอาแนวทางมาให้เจ๊ตา ของเพิ่นก็น้อยๆ แข็งๆ เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับอันคนมักน้อยเนาะ เอฟซีผู้มักน้อยแข็งๆ เน้นๆ ของบนเป็นบน ล่างเป็นล่างพร้อมนี่พี่น้องเนาะ แต่ว่า 5 นี่ทั้งบนทั้งล่างอยู่ แต่ว่าล่าง 3 เนาะ แต่ว่าเข้าไปล่าง 3 ไปบน 503 บน ตัววิ่งล่างเพิ่นผัดมาเป็นนั่นบนเนาะ นี่ค่ะ 5 บน 5 ล่างค่ะ ของ อ.น้อยนำโชคเนาะ จับตามองค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.น้อยนำโชคค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ เอฟซีชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ ชอบกะจัดค่ะ ขัดกะผ่าน พิจารณาเอาเนาะค่ะ แนวทางเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ น้อยๆ ค่ะ น้อยๆ ของ อ.น้อยนำโชค บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซีชอบก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น วิ่งบนค่ะ เพิ่นให้ 4 ให้ 4 แล้วก็เน้นหางเดียวค่ะ 46 มีสองหางเนาะ 45 46 สามตัวค่ะ บน 464 วิ่งล่างค่ะ 1 สองหางค่ะ เพิ่นให้มาสองตัวสองหาง 15 16 ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง เตรียมแคปหน้าจอเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ของ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดบนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ชอบก็จัดเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นวันที่ 11 เนาะค่ะ 11 เป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ 11 2 ทุ่มครึ่ง เฮาไปลุ้นกันต่อกับ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนเนาะค่ะ เอฟซีผู้น่าฮักที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ พิจารณาเอา พิจารณาเอา เอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ พิจารณาเอา ชอบเฮาก็จัด ขัดเฮาก็ผ่านเนาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดีวันจันทร์กับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ แล้วก็ให้พี่น้องมีความสุข ให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ